สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาครับ ใครยังไม่นอนนะครับ จัดแสดงกันสักหนึ่งองค์นะครับ คลิปนี้นะ เป็นเกศบัวตูมนะครับ เกศบัวตูมบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้รู้สึกว่าจะไม่เคยลงนะครับ ก็มีซื้อมาแล้วก็หลุดหลงตาอยู่นะครับนี่ฮะ พระเก่าแห้งๆเลยนะครับ สวยนะ ฟอร์มคล้ายๆวัดระฆังนะ แต่ว่ามีคราบๆเหมือนบางขุนพรหมนะครับ นี่ฮะเป็นไปได้อาจจะเป็นฝากกรุหรือเปล่านะครับผม นี่ฮะแห้งๆเก่าๆนะครับ แกร่งๆนะครับ เนื้อพิมพ์สวยนะ พิมพ์สวยเนี่ย พระเก่าจริงนะ ชมด้านข้างครับผมนี่ฮะ เก่าจริงไม่ต้องอิงนิยายนะครับผม นี่ครับ เอาไวๆจัดไป 3,500 ราคาโปรโมชั่นนะครับ กลางเดือนแล้วนะ เผื่อหลายท่านอาจจะมีงบน้อยๆนะครับ นะ นี่ พระไม่มีซ่อมนะครับ มีลั่นมีลานบ้างตามกาลเวลา นะครับผมด้านหลังสวยนะครับนี่ ด้านหลังนะครับมีคราบๆนี้เลยครับ แห้งๆนะครับ เนื้อหลังสวยนะครับนะด้านหน้าดูแกร่งแต่เนื้อด้านหลังจะหนึก นะมีความหนึกความนุ่มอยู่นะครับผม เอาว่าใครชอบทักมานะครับเอาไวๆ 3,500 บาทครับเกศบัวตูมบางขุนพรหมนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะทักมาทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมนะครับผม นะฮะ นี่ พระโซนแกร่งโซนกระดูกนะแต่ก็มีความหนึกความนุ่มอยู่หลายจุดนะครับ 3,500 บาทไม่แพงนะทักมาคุยกันเนาะ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับผม